ช่วง intro ที่แบบว่าหนูไม่เคยได้ยินเพลงมาก่อน ต้องแอบมองคนข้างหน้าจริงๆหน้าหนูออกเลยหน้าหนูเป็น
เพลงที่เราเต้น อึ้งเลย
ได้พอมันเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งรับใหม่จริง คือเกิดแต่กับหนูของจริงผู้จัดการก็เลยเอาลงมาเลย
เออ
เพราะว่ามันจะขายหน้าไปกว่านี้
<laughs> เป็นยังไงคะ
โหตื่นเต้นเลยตอบเรื่องนี้ โอเค คลิปที่ออกมาค่ะ มันเป็นช่วง intro ที่แบบว่าหนูไม่เคยได้ยินเพลงมาก่อน แล้วก็ไม่เคยดูท่าเต้นมาก่อน แต่ว่าพอหลัง intro เนี่ยจะเป็นเนื้อเพลงเดียวกับที่หนูเคยซ้อมมา แต่ว่า
อืม
จังหวะแล้วก็ท่าเปลี่ยน เกิดอุบัติเหตุนิดนึงที่แบบว่าเขาจะเอ่อลืมส่งฉบับอัปเดตให้หนูแล้วแบบส่งฉบับเก่าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็เลยเป็นประการฉะนี้จริงๆหน้าหนูออกเลยหน้าหนูเป็น
ไอ้เพลงที่เราเต้น อึ้งเลย
ได้คืออึ้งเลยแล้วก็แบบมองผู้จัดการว่าเฮ้ยอันนี้หนูแบบยังไงดีนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขึ้นไปแล้วแล้วเหมือนเขาถ่ายทอดสดก็เลยต้องแอบมองคนข้างหน้าแล้วก็แบบรำตามพอ
อา อา
intro หนูก็ลงมาผู้จัดการก็เลยเอาลงมาเลย
อืม
เพราะว่ามันจะขายหน้าไปกว่านี้
<laughs>
<laughs> เหมือนคนจัดงานก็แบบเข้ามาขอโทษอะไรแล้ว ซึ่ง
อือ ๆ
ฝั่งหนูแล้วทุกอย่างก็ไม่มีใครติดใจอะไรก็เหมือนก็สนุกดีค่ะ
หนึ่งได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมลูก แรงเหมือนกันนะว่าเราอะ
ก็ ก็เห็นใช่แต่ว่าหนูหนูก็รู้สึกว่าแบบพอมันมีเหตุมีอุบัติเหตุแบบนี้มันก็เลยเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆหลังจากนั้นหนูก็ไปรำจอยๆกับท่านผู้ว่าแล้วใช่
อา
ก็ไม่เข็ดนะหนูรู้สึก
ลองอะไรใหม่ๆ ปุ๊บใหม่จริง
ใหม่จริง
<chuckles>
คือเกิดแต่กับหนูของจริง
เออ
หนูก็เตรียมตัวเราก็เตรียมตัวไปประมาณนึงแต่ว่าพอมันเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เข็ดขนาดนั้น
อือ ๆ อืม
เพราะว่ามันเกิดแต่กับหนูอยู่แล้วอะอะไรแบบเนี้ยไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นค่ะ
อือ ๆ
เพราะว่าเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบ เราก็เข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาอาจจะแบบไม่ได้รู้ เพราะว่าพอหลังงานหนูแบบ
อืม
happy ทีมงาน happy คนเอ่อชาวบ้านดุงที่นั่น happy คนในงาน
อืม
happy หมดก็เลยรู้สึกว่า mission หนูจริงๆมันคือสิ่งนั้นแหละ